ขอสวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านครับผม วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับอีกพรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์นะซึ่งทุกคนรอคอยเพราะว่าจะได้พักผ่อนในวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม วันนี้ก็มาในช่วงเช้ามาพูดคุย เพื่อสาระประโยชน์กับเพื่อนกัลยาณมิตรนะครับในช่วงนี้ผมก็ไม่มีสอนในภาคปกตินะครับ จะมีแต่ภาคพิเศษก็คือกสบป.ในวันเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นในช่วงจันทร์ถึงศุกร์เนี้ยก็จะมีเวลานะครับผม ครั้งที่แล้วผมได้ปรารภในเรื่องของการเลือกผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็เพื่อนก็ให้ความสนใจ เข้ามาดูกัน พอสมควรนะครับผม วันนี้ก็จะขอคุยในเรื่องของการ กระจายอำนาจหรือการปกครองในส่วนท้องถิ่นต่อนะครับ โดยจะ ลองเปรียบเทียบดูนะครับกับการปกครองของพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล ในสมัยพุทธกาลเมื่อพระพุทธองค์ครั้งแรกส่งสาวกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับปัญจวัคคีย์5รูปนะครับเราก็เคยศึกษาเล่าเรียนกันมา พระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงจาริกไปจงดำเนินไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของชนหมู่มากเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลกเพื่อประโยชน์สุขของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะครับอาศัย ประโยชน์ของมวลมนุษยชาติและพระองค์ก็ให้ไป สายละ1คนนะทางละ1รูปนะครับเพราะว่าตอนนั้นมีพระสงฆ์อยู่ทั้งหมด5รูปรวมทั้ง พระพุทธเจ้าด้วยก็เป็น6รูปพระองค์ก็เสด็จดำเนินนะดำเนินไป เฉพาะพระองค์ด้วยนะครับผม จะเห็นว่าในเบื้องต้นของการประกาศพระพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ ยัง ให้มีการบวชของกุลบุตรนะที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็ต้องมาบวชกับ พระพุทธเจ้าที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมของเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิดก็คือพระองค์ก็ยัง ให้การนำเข้าหมู่เข้าคณะสงฆ์เนี้ย เป็น จุดศูนย์รวมหรือเป็นผู้ที่ บวช นะบวชคือเป็นศูนย์กลางของคณะสงฆ์อยู่แต่เมื่อคณะสงฆ์ มีผู้ศรัทธาเลื่อมใส มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเพิ่มมากขึ้นนะครับ พระองค์ก็อนุญาต ให้พระสงฆ์ที่ทรงภูมิธรรมทรงธรรมวินัยภูมิความรู้สามารถที่จะนำเข้าหมู่ได้ไอ้นั้นก็คือการบวชแบบ ติสรณคมนะติสรณคมอุปสัมปทานะครับที่เรียกว่าติสร คมนูปสัมปทานะครับ ก็คือการถึงซึ่ง พระรัตนตรัยถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะไตรสรณคมนี่แหละครับ ก็คือ พระภิกษุที่ทรงภูมิธรรมภูมิความรู้ก็สามารถที่จะ นำกุลบุตรเข้าหมู่เข้าสู่ สาวกของพระพุทธเจ้าได้ เข้ามาเป็นพระสงฆ์ได้ก็คือให้ กุลบุตรที่มีความศรัทธาเลื่อมใสเนี้ยได้ประกาศตน ว่าศรัทธา นะถึงซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ครั้งที่สองก็ยังมีความมั่นใจครั้งที่สามก็มีความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็สามารถที่จะเป็นพระภิกษุได้นะครับในนี้ก็คือ ในระยะที่สองที่มีคณะสงฆ์เกิดขึ้นแล้วก็มีความ ตั้งมั่น ของผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ในระยะที่สามนี้ หลังจากนั้นนะครับระยะที่สามก็จะมีผู้ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเพิ่มขึ้น นะครับพระสงฆ์ก็มีจำนวนมากขึ้น เมื่อพระสงฆ์นะจาริกดำเนินเผยแผ่พุทธศาสนาไปในท้องถิ่นในหมู่บ้านในชุมชนก็มีคนศรัทธานะมีคนอยากจะบวชแล้วก็มีคนสมาทานตนเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย พระองค์ก็ ให้มีศูนย์รวมเป็น ที่ที่จะร่วมกันศึกษาเรียนรู้ใน พระพุทธศาสนานะครับนั่นก็คือให้มีวัดนะวัดก็เกิดขึ้นนะครับวัดเนี้ยก็คือวัดตระนะวัดปฏิบัติ ในการฝึกฝนศึกษาในสิกขาบทต่างๆก็เกิดขึ้นในชุมชนนะครับวัดนี้เกิดขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ศึกษาเป็นสถานที่ที่จะขัดเกลากิเลสเป็นสถานที่ที่จะร่วมกันทำคุณความดีของผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาก็เกิดวัดขึ้นนะครับ พระสงฆ์นั้นเมื่ออยู่ในวัดจาริกไปก็อยู่จำพรรษาในวัดแต่เมื่อพระสงฆ์ที่เป็นพระเถระหรือเป็นผู้ที่มีภูมิความรู้มี พรรษามาก ท่านดำเนินไปที่อื่น วัดนี้ก็ยังอยู่นะครับวัดก็ยังอยู่ในชุมชน คนก็ยังได้ไปวัดแม้ตัวของพระไม่อยู่แล้วนะคนก็ได้ไปวัดไปศึกษาแล้วก็จะได้มีการบวชสืบต่อกันมานะครับเพราะว่าคนในชุมชนเนี้ยก็เอากุลบุตรนะเอาบุตรหลานนี่มาบวชเป็นภิกษุเป็นสามเณรก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยส่วนพระอาจารย์ใหญ่ที่ท่าน จาริกดำเนินมานะแล้วก็เกิดวัดขึ้นเนี้ยที่ท่าน ให้มีวัดขึ้นในชุมชนท่านก็ไปที่อื่นได้ในชุมชนก็ยังมีพระภิกษุยังมีสามเณรซึ่งเป็นกุลบุตรกุลธิดาของ นะผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็ยังเป็นผู้ที่อยู่ในชุมชนต่อไปวัดก็เป็นของชุมชนนะครับ วัดก็เป็นของชุมชน ชุมชนก็สามารถที่จะดูแลวัด แล้วก็ไม่ใช่แต่พระภิกษุสามเณรเท่านั้นนะครับแม้แต่อุบาสกอุบาสิกาก็ได้ไปทำบุญที่วัดพระสงฆ์ก็จะได้เทศนาสั่งสอนอบรมนะในเรื่องของคุณธรรมคุณความดีตามหลักของพระพุทธศาสนาสังคมก็มีความสงบร่มเย็นอันนี้ก็คือมีวัดเกิดขึ้นวัดก็เกิดขึ้นจำนวนทั่วไปในสถานที่พระสงฆ์ เผยแผ่พุทธศาสนาเส้นทางจาริกก็พระองค์ พระสงฆ์จากไปแล้วก็วัดก็เกิดขึ้น เกิดขึ้นตามหลังนะครับ ทีนี้เมื่อมีวัดเกิดขึ้นจำนวนมากแบบนี้ นะครับการที่จะให้พระภิกษุซึ่งเป็นผู้ทรง ธรรมนะเป็นผู้มีพรรษาเป็นพระเถระในการที่จะให้บวชแก่กุลบุตรเนี่ย มันก็อาจจะไม่สะดวก เพราะฉะนั้นในสมัยระยะที่3องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยมอบอำนาจให้คณะสงฆ์ การบวชนี้ไม่ใช่เป็นการบวชแบบ ติสรณคมนูปสัมปทาหรือไตรสรณคมอีกต่อไป แต่เป็นการบวชแบบยัตติจตุถกรรมวาจายัตติจตุถกรรมวาจาหมายถึงว่า มอบอำนาจให้คณะสงฆ์เป็นใหญ่ นะครับก็คือ กุลบุตรที่จะเข้ามาบวชเนี่ย ก็จะต้องผ่าน พิธีกรรมที่เรียกว่า เป็นการสวดนะเป็นการนำเข้าหมู่บอกกล่าวแก่คณะสงฆ์ถ้าในวัดที่อยู่ต่างจังหวัดก็อย่างน้อย5รูปที่อยู่ในกรุงเทพก็ในเมืองหลวงนะครับไม่ใช่กรุงเทพนะครับใน เมืองนะครับในเขตเมืองที่เป็นชุมชนหนาแน่นเนี่ยก็อย่างน้อยมีพระสงฆ์10รูป อะไรแบบนี้นะครับก็คือพระสงฆ์ก็จะต้องมาร่วมกันรับฟังว่า มีพระอุปัชฌาย์จะนำ กุลบุตรท่านนี้ที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาบวชแล้วก็จะต้องประกาศในท่ามกลางสงฆ์ซึ่งใช้สถานที่ก็คือพระอุโบสถนะครับเมื่อประกาศแล้วพระสงฆ์จะสาธุสาธุสาธุไม่มีใครคัดค้านนะครับกุลบุตร คนนั้นนะท่านนั้นก็จะได้มาเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาการบวชจึงเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่อุปัชฌาย์เพียงแค่รูปเดียวหรือพระคู่สวดพระกรรมวาจานะ 2-3 รูปจะ บวชให้กับกุลบุตรไม่ได้นะครับไม่ได้จะต้องมีคณะสงฆ์อย่างน้อย5รูป10รูปเนี้ยตามพระวินัยจึงถือว่าเป็นอำนาจของคณะสงฆ์แล้ว นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของการรับผ้ากฐินก็ดีนะครับที่จะต้องมี พระสงฆ์นะต้องมาประชุมกันว่าผ้ากฐินนี้นะลอยมาจากนภาอากาศเนี้ยนะเป็นผ้าที่มาด้วยความศรัทธาบริสุทธิ์ของญาติโยมเนี้ยจะตกถึงแก่ผู้ใด ก็ให้คณะสงฆ์เป็นผู้ตัดสินนะตัดสินว่าจะมอบให้กับ ท่านเจ้าวาดหรือให้กับพระเถระในวัดที่มีพรรษามากนะจะเป็นผู้ครองผ้ากฐินนั้น แล้วก็พระภิกษุในวัดก็จะได้อานิสงส์ร่วมกัน อันนี้เป็นต้นนะครับเป็นเรื่องของการมอบอำนาจให้กับคณะสงฆ์นะครับ ให้กับวัด เพราะฉะนั้นวัด ต่างๆนะครับ แต่ละวัดที่มีเจ้าอาวาสเนี่ยจนถึงการปกครองคณะสงฆ์ในปัจจุบันนะครับ ก็จะสามารถที่จะ ตัดสินได้ในเรื่องของการนำเข้าหมู่ การบวชพระการรับผ้ากฐิน การ สวดอัพภานออกจากอาบัติสังฆาทิเศษนะครับนะการรับสังฆทานอะไรเป็นต้นนะครับ เป็นอำนาจของคณะสงฆ์ทั้งหมดเลย ซึ่ง